โอ้ ไปดูตรงนั้น
เห็นปลาแค่นี้ก็ตื่นเต้นนะครับ
ข้างนี้มีปลาปลานางจู โหมีนางโพ
ไหนน้ำพุอยู่ไหน
นี่
อืม น้ำพุเหรอลูก ค่ะเดี๋ยววาง ขอบคุณค่ะ
อูนางโพ
อืม น้ำพุโอ้น้ำพุ น้ำพุ
มีอบด้วยอ่ะ มีอบหลายวัน
หือ พี่ลีนยังไม่ออกมาเลยพี่ลีน
ฮะ
พี่ลีน
พี่ดินเหรอ
อืม เดี๋ยวรอพี่ลีนก่อน
พี่ดินอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
พี่ดิน
เดี๋ยวพี่ลีนมา
พี่ดิน
ไหนเดินสำรวจจิเดินสำรวจร้านจิ
ดูลูกปั้นมันนะดีกว่า
ไหนครับ
ลูกปั้นมันมาตลก
ไหน
น่ะ
เหรอ รูปปั้นคน
ความคุณ
ตลกเหรอ ตลกตรงไหน
ไม่มีแม่ด้วยอ่ะ
เด็กไม่ได้เข้าดรีมเวิลด์ ท้องเสีย ไปฉีดวัคซีนมา ท้องเสียแล้วก็ ไม่สบายตัวร้อนเพิ่งหาย นัดกับพี่ริวพี่ลีนไว้ก็เลยไม่ได้ไปก็เลย มาเจอกันข้างนอก
แม่นก
ครับ มีนกด้วยไหนดูชี้ก็เลยมาคาเฟ่ใกล้ๆดรีมใกล้ๆดรีมเวิลด์ใช่ไหมครับ
มีกิ้งก่าด้วยอ่ะ
ไหน ไหนแม่ไม่เห็น
อุ้ยนก
ไหน
นก
ไหนครับ
อุ้ย นกอยู่นะ
เออ พูดได้ด้วย พูดได้ด้วย
อ้าวอ้าว
อยู่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จุ๊กจุ๊ก
ทักใหม่ดิ ทักนกใหม่
ครับสวัสดีครับ
โอ้ต้องอยู่ เออเขาทักพิมพ์ด้วยอ่ะ เขาทักพิมพ์ด้วยอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีตู่ เฮ้ยน้องอยู่นี่
ไหน
นี่
ไหนไม่ไม่เห็นเลย
นี่
ไหน ไหน
สวัสดีครับนก
อ๋ออยู่นู่น <laughs> สวัสดีค่ะ
มีหอยด้วย
มีเปลือกหอยด้วย มีเปลือกหอยด้วย
อังอังอัง ดูตรงนั้นดีกว่าแม่ดูตรงนี้
ครับ อะไรครับ ไม่ได้ เข้าไปไม่ได้เขา อันนี้เข้าไปไม่ได้ลูก no
เหม็นจิ้งเหลน
ไป ไปนั่งดูบัวกันดีกว่า ไป นู่นเขาเรียกอ่ะ พิมจ๋า ใช่เปล่า เดี๋ยวรอข้าวก่อนพิม
เดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ นี่สั่งมอคค่าให้
อืม
พิมมา ทำอะไร
มีหมีด้วย แม่คะมีหมีด้วย
นู้นตรงนู้นมันมีที่จอดตรงนู้นตรงที่เขาอะ
มีตูดมันด้วยอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้พี่เลี้ยวไอ้นี่ใช่ไหมไม่ได้อ้อมนั่นใช่ไหม อยู่ใกล้แค่นี้เอง เมื่อกี้ก็ใกล้ๆกับร้านคาเฟ่ที่เรามาเมื่อกี้นี่เลย ใกล้กันนี่มารอพี่ลีนความจริงนัดกันมาจะเล่น เอ่อสวนสนุกดรีมเวิลด์แต่ทีเนี้ยน้องพีมไม่ได้เล่นน้องพีมไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวันที่แปด ก็มีไข้แล้วก็อ้วกท้องเสีย ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่า เอ่อเพิ่งหายใหม่ๆก็เลยไม่ไม่อยากให้น้องไปเล่นตากแดดเท่าไหร่ ก็เลยว่าเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ โอเค ไปแล้วนะ แม่กลับแล้วนะบ๊ายบาย บายเฮ้ยบายด้วย ไม่ยอม จะไปให้ได้เลยไม่ยอมกลับด้วย
อืม เบื่อบ้านแล้วบอกว่า
มันเบื่อบ้า อืม
พี่ไม่ไปเหรอไม่กลับบ้านเหรอ
พิมพ์ปะ
ไม่
เอา โอ้
เอาแล้ว
นี่กินสแต็กแดกตับอิ่มแล้ว อิ่มแล้วกลับแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกิน ป้า เอาบ๊ายบายดู ไปแล้ว
ป้าไม่ตามไปเอานะ
ไปแล้วนะถ้างั้นอ่ะ เว้ย
ป่าเดี๋ยวค่อยไปเดือนหน้านะลูกไปโรงเรียนก่อนเนาะ
ไม่ยอม
แต่ก่อนเป็นลีน
รอพ่อพ่อ
ไปจริงนะน่ะ
แต่ก่อนพี่ลีนร้องให้ตามตอนนี้พิมพ์ร้องตามพี่ลีนเหรอ
ไปกะเดี๋ยวกลับไปเอาเสื้อผ้าก่อนนะไปเอาเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวไปเจอกันโอเคไหมเออไปเอา
มาแล้ว
ปาลูกปาก
กลับบ้าน
อย่าร้อง
อย่าร้องนะ
อย่าร้อง อึ๊บไปอึ๊บ
ไม่ยอมลงไม่ยอมกลับ
ลีนเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
พิมพ์
เฮ้ย ขุนหนีดิ
จัดการก่อน
กลับบ้านลูก
ร้องทำไม
ยังได้เลยนะ
ทำไมล่ะ อยากไปอยู่กับพี่ลีนเหรอ
ยา
อ่ะเดินเดินหน้าไป